สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพวกเราพาไปปิ๊ง
<laughs> เล่นอะไรกันวะ
<laughs> ไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรแต่อยากเปิดตัวพี่เราแบบอลังการ
โอเค น่ารักไง น่ารักน่ารัก
วันนี้น้องพาพี่มาที่จังหวัด
จันทบุรี
มิสแกรนด์จันทบุรีกูเองมาเองนะคะ
ตกน้ำระวัง
คือวันนี้เราพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่จังหวัดจันทบุรี
<clears throat> อ่าฮะ
ที่ที่เรียกได้ว่ารวมครบจบทุกอย่าง
อ่า
และที่ที่นี่ก็คือที่ที่เราพักนะคะ พาเพลินโฮมสเตย์จันทบุรี
ค่ะ
เรียกได้ว่ารวมทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น ที่พักนะ
อ่าฮะ
ล่องแพดูเหยี่ยว
อ่าอ่า
บุฟเฟ่อาหารทะเล
โอ้ include หมดทุกอย่างเลย
และไฮไลท์ที่สำคัญก็คือบุฟเฟ่น้ำเก๊กฮวยค่ะทุกคน เลิศไหมเลิศไหม
เลิศมาก
เลิศมาก เดี๋ยวพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูห้องพักกันก่อน
ใช่ว่ามีกี่ type นะคะ
ใช่แล้วเดี๋ยวนี้จะมาบอกว่าทั้งหมดนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ โอเคไหม
โอเค
โอเคไปกันเลยค่ะ
go อุ้ยมีเรือด้วยมีเรือแจวเรือแจวแจวเรือไหม
อย่าลงเลยดีไหม
แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
อ้าวอ้าว กูก็ต้องเล่นไง แดดตอนนี้อย่ามาแจวจ้ำจึงอะไรล่ะพี่
โอ้แดดเลยแดดมาแล้วว่ะ อุ้ยที่พักเขามีหลายห้องมากเลยเนาะ
อะไร
โอ
เชื่อหอ
้ โอ
ขอดูห้องก่อนนะดูห้องก่อน
้
อุ้ยนี่มันคือที่นอนแบบว่าในวัยเด็กของพี่ปิ๊งเอง
นอนได้หลายคนเลยนะเนี่ย
ใช่ โอ้ยมีตาข่ายด้วย
มาพี่ปิ๊งเร็ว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 ราคาตื่นเต้นมากเลยข้าตื่นเต้นมากเลย
เดี๋ยวให้เพื่อนๆไปดูวิวที่ตรงตาข่ายด้านนอกก่อน
ด้านนอก โอเค
อุ้ยผ้าห่มน่ารักตะมุตะมีมาก ตอนนี้หนิงจะมาเฉลยให้เพื่อนๆฟัง
อ่า
ว่าทั้งที่พัก ล่องแพดูเหยี่ยว
อือฮึ
และบุฟเฟ่ปูบุฟเฟ่น้ำเก๊กฮวยเครื่องเล่นทุกอย่างเสร็จสรรพรวมทั้งหมด
อ่า
1,700 บาทค่ะ
โห
เป็นไง
include ทุกอย่างอ่ะ คือราคาแบบ
น้องอ่ะ แค่เตรียมตัง
อ่าฮะอ่าฮะอ่า
มาเลี้ยงพี่อ่ะแค่1,700อ่ะ แต่เลี้ยงพี่ได้ทั้งวันนะ
เออ อ่า
อาหารนี่คือเช้าเที่ยงเย็นเลยนะ
โอ้ แน่นมากแล้วทุกคนราคานี้คือไม่แพงเลยนะคะ
และ ใช่
แน่นมาก
ตอนนี้เราได้พาเพื่อนๆมาดูห้องพักแล้ว และเราก็ต้องเตรียมตัวไปเปลี่ยนชุดพี่บุ้ง
เราจะไปไหนกันคะ น้องหนิง
ล่องแพดูเหยี่ยว
ล่องแพดูเหยี่ยวอ่า
เหยี่ยวสีแดง
ฮะ เหยี่ยวแดง
เหยี่ยวแดงแรงฤทธิ์
เป็น signature ของจังหวัดจันทบุรีใช่ไหม
ใช่ มาที่นี่จะต้องมาดูเหยี่ยวเพราะเหยี่ยวตัวใหญ่มาก
อืม อ่า
งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูบรรยากาศรอบๆ
รอบๆก่อนละกันนะคะ
แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงที่เราเปลี่ยนชุดเลยเนาะ
ได้
รอดูเหยี่ยวเลยโอเค
เราขอตัวไปเปลี่ยนชุดแปลงโฉมกันก่อนนะคะ
ยังไงครับพี่ ร้อนเหรอครับ นี่พร้อมสุดพร้อมสุด นี่คือกลัวดำหรืออะไร
เอาจริงกับกลัวน้ำ แต่ไม่ได้คำนึงถึงความอ้วนของตัวเองเลยนึกว่าตัวเองหนัก45ค่ะอีดอก
เอาตอนนี้ก่อนนะ ตอนนี้ก็คือนั่งรอไปล่องแพ
อ่าฮะ
เดี๋ยวเขาจะมารับ ซึ่งฉันก็ต้องหาชูชีพให้พี่ฉันไซส์ใหญ่สุด <laughs> นี่ มากับ
สวัสดีค่ะ
พี่เอี้ยงด้วยนะคะ
มีทุกทริปนะครับ
จากช่อง beerทริป ช่วงนี้เราจะอยู่ด้วยกัน
ใช่ยาว
แบบนี้ ยาวๆไปเลย
สวัสดีค่ะพี่เบียร์
สวัสดีสวีดัต ครับ beerทริป นะครับ ขอบคุณพาไปปิ๊งอีกรอบหนึ่งนะครับ ที่พามาเที่ยวโอ้โหหลายที่เลยครับ
แปลกหูแปลกตานะ
สนุกสนานมากครับ
ไปค่ะ ไปเลือกชูชีพกันค่ะ
ใส่ชูชีพก่อน
ทุกคนเรามาหาไซส์ใหญ่สุดกัน
ไปค่ะ
เดี๋ยว ไม่แล้วพี่บุ้งอยู่ริมนี้ น้ำปิ่มขึ้นมาเลยอ่ะ
เราต้องไปถ่วงของนู้นหน่อย
ไปแล้วมา โอ้โหโจ๊ะมากเลย
เฮ้ยเราว่ามันดนตรีเราว่ามันโอเคนะ
ครับ ไงสาวๆ
โอ้โห
ฟินเลย
ต้องขอบคุณผ้าจากพี่น้องเอียงค่ะ
โอ้โห
ที่ช่วย
ปกป้องผิวสวยๆเลยนะ
แดดกำลังแบบว่า
โอ้แดดแรงมาก
ต้องเล่นน้ำเย็นก็จะเย็นสบายเลยอ่ะ
ครับ เพลงต้องโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ
ใช่ เอาล่ะทุกคน
ไปแล้ว
รับไป คนแก้ว
ดึงเหยี่ยว เอาเหรอ
ดึงมา
ดึงผิด
ดึงมาดึงมา
โอ้ เนี่ยเหมือนเราอ่ะไม่ได้ตั้งใจมาดูเหยี่ยวเหมือนเรามาบันเทิงโดยเฉพาะนั่งก่อนไหมอีกไกล
ใช่ เออโอเค เดี๋ยว แก้วเรือไปซื้อกะเพราก็ยังไม่เมาหมดแก้วหน่อยแล้ว พี่เขามาบอกว่าถ้าเหยี่ยวกำลังหาอาหารน่ะให้สังเกตที่ว่าเหยี่ยวอ่ะจะบินอยู่ด้านบน
อ่าฮะ
แบบสูงมากๆเลยอ่ะ
อ่าฮะ
อันนั้นอ่ะตามันเหยี่ยวตาเหยี่ยวมันมองเห็นชัดใช่ป่ะมันจะมองอาหารแล้วก็โฉบลงมาป๊าบ อันนั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ย
คือเหยี่ยวมาหาอาหาร
สาระว่ะ
สาระป่ะ
เย้
สาระแหน่สาระแหน่
เออ
เปล่าหรอกเพิ่งฟังจากพี่เขามาเมื่อกี้นี้เอง
โลกเขามาเห็น
ชัดๆเลย
ไม่ได้มีมาติดตัว
ไม่มีอ่ะ
ความรู้
เอาตรงนี้แหละ
ไม่แล้วตอนที่เรามาเหยี่ยวมันอยู่บนหัวเราตลอดเลยมันมองเราเป็นทหารหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ได้หรอกเพราะว่าเรามันแซ่บเกินไป
พี่เขาบอกว่าอันเนี้ยคือเหยี่ยวประจำถิ่น
เหยี่ยวประจำถิ่น
อ่าฮะ
ก็คืออย่างนี้ถ้านักท่องเที่ยวมามันรู้คิว
อย่าข้ามถิ่นนะข้ามมาไม่ได้นะอ๋อมันเป็นอย่างนี้
โซนนี้ของกู
ห้ามข้ามมานะ ใช่เหรอวะ
หนักแล้วอ่ะ นี่พี่เบียร์เป็นไงบ้างเห็นเหยี่ยว
ตื่นเต้นมากๆเลยอ่ะ
ตัวใหญ่เนาะ
อยู่ไกลๆเรารู้ว่ามันตัวเล็กนะแต่พอมันโฉบมาใกล้ๆโอ้โหแบบใช้ได้เลยอ่ะเล่นซะตกใจเลยอ่ะ
เขามีโยนหนังไก่เรียกมันมา ก็โยนโยนโยนทิ้งไว้มันก็จะบินลงมาโฉบไปโฉบไปอย่างนี้เลย
โอ้อย่างนี้เองเรามี
นี่แล้วตอนนี้เรากำลังจะออกไปปากอ่าวแล้วค่ะ
มาแล้ว
ตอนนี้เราถึงตรงที่เขาเลี้ยงหอยนางรมกันแล้ว
ใช่ใช่ใช่ฟาร์มหอยนางรม
นี่
ร้อน
มา อันนี้เป็นบรรยากาศ
ดูคุณป้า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 นั่ง
โอ้ ดีครีมกันแดดต้องเข้าแล้ว
ใช่
สักหนึ่งแบรนด์อะไรก็ได้
กรุณาด้วยค่ะกรุณาด้วยค่ะ กรุณาด้วยค่ะ สักหนึ่งแบรนด์นะคะ
รักษาหน้าพวกเราด้วยค่ะ save หน้าน้องหนิง
คอลลาเจลก็ได้ค่ะคอลลาเจลนะคะ
คอลลาเจลก็ได้ค่ะ แค่เรียกชื่อคอลลาเจล เจ้าของแบรนด์ก็ร้องไห้แล้วมึง ระหว่างที่เราอยู่บนแพนี้ก็ยังมีเหยี่ยวอยู่ตลอดเวลา
ใช่ข้างหลังข้างหลังดูข้างบนดูข้างบน
สุดยอดมาก นะ
อ๋อพี่ปิ๊งตรงนี้เขาให้โดดเล่นน้ำค่ะ
แล้วเขาจะให้เราโดดเล่นน้ำใช่ปะ
หนึ่ง
เล่นกูแล้ว
โอ้ยเจ็บไอ้เหี้ย เอาไปแล้วนี่คือน้ำอะไรอ่ะ
เฮ้ยลอยแล้วลอยแล้ว
ไม่แล้วคือชูชีพอะไรของคุณนะ
ไป
ดึงมาดึงมาก่อน ดึงไปก่อนดึงเข้าไปเลย เชือกอยู่นี่ดึงเข้าไป
ไหน เชือกอยู่ไหนก่อน
ดึงเข้าไป
โอ๊ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปมาแล้ว
มาเฉย
มา ว่ายเป็นไหมเนี่ย
โอ๊ย ไม่โดดเพื่ออะไรโคตรเค็มเลย
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน กูอ่ะขึ้นยังไงก่อน ไอ้เหี้ยกูอ่ะขึ้นยังไงก่อน
พี่เบียร์ดันสุด
นั่นไงกูว่าแล้ว
ต้องรอพี่เบียร์ช่วยเดี๋ยวให้พี่เบียร์หัวค่ะ
เดี๋ยวมาพี่ ข้าก็ได้ครับ
เราเอาขาขึ้นก่อนได้
ไป
นั่นไงกูว่าแล้วกูบอกแล้วกูจะไม่ลงแล้วกูจะไม่ลง ทุกคน เอามาช่วยกูด้วย สักข้างเดียวนะ
มากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเชือกหลังขากูด้วย
สบายใจ
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน
ตอนนี้ beerทริปจะว่ายน้ำกลับนะคะทุกคน
โอ้ยสบายใจ
โอ้โห นี่
ว่ายน้ำได้ไหม
ทุกคนคะมันชิลมากเลยนี
ชิล่มากแล้วบรรยากาศดีมากครับ
ชิลมากเลย beerทริปเป็นไงบ้างคะ
ฟินมากเลยครับโอ้โห ลืมดอยที่บ้านแล้วแหละ
ลืมดอยเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
กูห่วงตากล้องด้วยครับพี่
ฮะ
เฮ้ยตะกล้องด้วย
ตากล้องครับต้องห่วงตากล้องด้วยครับ
ตากล้องบอกว่าจะ ลงไปเก็บภาพให้ ตอนนี้ยังว่ายมาไม่ถึงเราเลย เดี๋ยวเราเล่นน้ำกันให้เหนื่อยเลยแล้วเดี๋ยวไปกินบุฟเฟ่ปูกัน
เอาให้สุด โอ้
ว้าว
เอาให้จุกเลยจ้ะแม่จ๋า
อยู่ที่แพมันยังไม่สาแก่ใจค่ะ ที่ที่พักก็มีให้เราอีก ดูสไลเดอร์เขาสักก่อน ไป
ไป เอาลองถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ไหม
เริ่ม อะไรไม่กลัวกลัวเหนื่อย
เฮ้ยมากำลังสงสารวะ
บันไดรับไม่ไหว
เอานี่ก่อน เดี๋ยว รู้แค่เนี้ย
อ้าว
ไม่
ไม่แล้วพี่คุณจะลงยังไงก่อน
รู้แค่นี้คุณจะลงไงก่อน ดู รู้แค่
ให้ beerทริปไปอยู่ข้างหน้านู่นก่อนข้างล่างนี่อ๋อได้จัดไป
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะส่งทีมงานพาไปปิ๊งจับ
อ๋อ
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
เอาเรื่อง แต่เมื่อกี้นี่สูงมากเลยเนาะ ตัวใหญ่ลงอ่ะ ใครเราเหรอ
ค่ะ
เราใช่ไหม
พี่เบียร์ต้องเป็น
เดี๋ยวมาไต่แนวกัน
ต้องถอดตรงนี้ไป
ใส่ไปเลย ครับเดี๋ยวเบียร์ทิพย์จะลองก่อนนะ มาแล้วครับ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
มันดูสวยงามนะแต่พอเล่นจริงอะโอ้โหมันจุกมาก <laughs> กะ ร่างกายกระทบกับผิวน้ำโอ้โหใช้ได้เลย โอ้ ขอรอบเดียวพอ
เป็นไงสายแบด นั่งหอบเลยค่ะ โอ้โห
เท่าที่จำได้คือ เสียงกรี๊ดเสียงดังมาก
คิดดังมาก
ไม่เหลือเสียงกรี๊ดแล้ว
ลงไปอย่างเร็วมากเลยอ่ะคือเราเล่นหลายรอบแล้วตอนนี้เหนื่อยมากเลยเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปอาบน้ำแล้วก็ไปกิน
ใช่ ไปกินข้าวกันดีกว่า
บุฟเฟ่ปูค่ะทุกคน
ใช่
บุฟเฟ่ปู
แล้วเราจะดูกันว่าปูตัวใหญ่ขนาดไหน
ใช่ไม่อั้นเลยนะไม่อั้นจริงๆก็จะดูว่าจริงๆตั้งแต่เดินเข้ามาได้กลิ่นแล้วนะ
โอเค ใช่หอมมาก
หอมหวน หอมมากแทบไม่มีอารมณ์จะเล่นนะนี้ละ
อ๋อ แล้วมีบุฟเฟ่ต์เครื่องดื่มด้วย
บุฟเฟ่น้ำเก๊กฮวย บุฟเฟ่น้ำเก๊กฮวยคือดีมันเหมาะกับพวกเราจริงๆแล้วปูไม่สำคัญ
<laughs> ไม่สำคัญ
น้ำเก๊กฮวยสำคัญที่สุด
สำคัญที่สุด
โอเค
โอเค
ไปค่ะไปอาบน้ำกัน
บ๊ายบายไป
มาค่ะ คือตอนเนี้ย มัน ยังไม่ 6:30
โอ้ ใช่แต่ว่าเรากลัวแสงหมด
แต่ว่า ไม่ควรจะหมดมารอ <laughs> หิว
หิวก็หิวแหละแต่ก็อยากให้ทุกคนแบบได้แบบรูปสวยๆเนาะ
ไม่ เราเป็นคนตรงต่อเวลาเราก็มารอถูกต้องแล้ว
ตรงไปไม่ตรงไป <laughs> ตรงไป
ซึ่งพอเรามาถึงอ่ะ เขาก็ยกอาหารมาแล้ว
อันนี้เลยครับ
พี่บุ๊กมาดูปูเร็ว
ไม่น่าได้
ตัวใหญ่
มันใหญ่มาก เดี๋ยวนะเอามือใครมือพี่หรือมือหนู
มือหนูเล็กไปเลยอ่ะ
<laughs> อ่ะ
คือแบบปิดปูไม่หมดอ่ะ
เอางี้เดี๋ยวดูตัวนี้ตัวนี้ใหญ่มาก
ดูนิ้วโป้งนะ แล้วดูกล้ามมัน แต่ว่า นี่เลยมาแล้ว
นี่
ของก็ทยอยมาเยอะมาก
อ่ะ นี่นะ
เท่าหน้าฉันเลยไหม
โอ้ใหญ่กว่าหน้าจ้ะบอกเลยนะคะนะคะ
เลิศอ่ะเขามีอันนี้ให้ด้วย
นี่พี่ปิง ทีเด็ดกุ้งลายเสือ
เว้ย กุ้งลายเสือเลิศมาก
ตัวใหญ่มากนะคะอันนี้ตัวใหญ่มากๆเลย
นี่ ต้องวางแบบนี้อย่างงี
ดู ใช่ถึงจะรู้
้
นี่ แล้วเดี๋ยวอาหารจะออกมาเรื่อยๆนะคะมันจะไม่ใช่มี่แค่นี้นะเดี๋ยวจะออกมาเรื่อยๆ
ใช เดี๋ยวมาดูอีกทีคือเต็มโต๊ะเลย มาแล้วค่ะทุกคน เวลาที่เรารอคอย เป็นอาหารทะเลเป็นบุฟเฟ่ทั้งหมดเลยทั้งปูนะคะ หมดเลยนี่ปลากระพงทอดน้ำปลาใช่ต้มยำข้าวผัดหอยนางรม
ปลากระพง หอยนางรม
พวกนี้ไม่อั้นทั้งหมด
ใช่ค่ะ
เด็ดสุดกุ้งลายเสือ
กุ้งลายเสือ อันนี้เป็นกุ้งแชบ๊วยค่ะอันนี้กุ้งแชบ๊วย
ใช่ พี่บุ้งและไฮไลท์ของเราล่ะ
ขอเชิญนางเอกพระเอกค่ะทาดา
นี่คือจุดสูงสุดที่เรามาที่นี่
ใช่ไม่อั้น
ไม่อั้นเหมือนกัน
สำคัญคือไม่อั้นนะคะอันเนี้ย
คือถ้ากินไหวกินไปเลย เขาไม่ได้แบบว่า
ถูกต้อง
มีจำกัดเวลาจะมีเบียร์ที่ขอถึงเที่ยงคืน
ไม่จำกัดเวลา ใช่ส่วนอาหารเนี่ยได้ตลอดนะคะ
โอเค
เอาให้จุกไปเลยจ้ะอันนี้ทีเด็ดเหมือนกันอันนี้เลย นี่เลยนี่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 
ดูปูก่อนนะ
โอเคดูตัวแล้ว
คือดูมือหนึ่งดิ เล็กไปเลยอ่ะ
ใหญ่มาก
จะเทียบไม่รู้จะเทียบกับอะไรดีอ่ะ
โทรศัพท์ดีวะ
โทรศัพท์ก็ไม่ได้อ่ะ คือมันใหญ่มากนี่
นี่ดูกล้าม
ดูหน้าหนิงอ่ะ ปิดหน้าหนิงหมด
นี่เอากล้ามออกมา นี่นี่นี่ดูดูทุกคนดูกล้ามใหญ่มาก
ดูนิ้วโป้งหนิงสิทุกคน
จิ๋วหลิวไปเลยอะ
นิ้วเล็กไปเลย คือถ้าโดนปูหนีบนี่กระดูกแตกได้
ป่นอย่างนี้ก็เรียกป่นค่ะถ้าตัวนี้หนีบแล้วก็
นี่ค่ะ และเราก็ทุบมาเรียบร้อยแล้ว
น้ำจิ้มเอานี้ก็ได้พี่อ่ะ ลอง
มากันทุกคน
เฮ้ย
ไง ขออนุญาตนะคะ อืม
ผม
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
งั้นเดี๋ยวเราขอตัวทานอาหารกันก่อน
ค่ะ
เนาะ
ขออนุญาตนะคะทุกคน
ขออนุญาตทุกคนที่ยังไม่ได้ทานข้าวด้วยนะคะ
<laughs> โอเค ลุยเล
นี่กุ้งตัวใหญ่มาก
ย
เดี๋ยวขอใส่น้ำจิ้มสักครู่หนึ่ง เอาล่ะทุกคน ดูนะดูนะ Morning ครับทุกคน
Morning ครับ
ตอนนี้สภาพพวกเราก็บ่งบอกว่าเช้าขนาดไหน
เช้าเกินครับดูตาเลยครับ
เดี๋ยวเราจะไปกิน breakfast กันก่อน
ได้แล้ว
เพื่อความคุ้มสุด เก็บให้ครบเช้าเที่ยงเย็น
โอเค เช้ากลางวันเย็น
ไปกันเลยค่ะ
โอเค ไปเลย
อุ๊ย ยังไม่แต่งหน้าจริงๆก็เขินอยู่นะ
เดี๋ยวนะ เหมือนได้ยินเสียงท้องใครร้องหรือเปล่า
ฮะเอาเหรอ
<laughs>
เมื่อวานก็จัดบุฟเฟ่ต์ปูไปหนักมากเลย
เออใช่ต้องใส่แมสก่อน ใส่แมสใส่แมสอย่าลืมแมสนะคะทุกคน
อยากใส่แมสกินด้วยเนี่ย ตอนนี้ไม่ได้แต่งหน้า
ไม่ได้ลูกเอาไม่ได้ลูก
จ้ะ มาพี่บุ้ง
อืม อร่อยนะ
อร่อย
ใครแห้งตอนกลางคืนนะเขาจัดเลยจ้ะบอกเลย
น่าจะแห้งกันทุกบ้านน่ะ เพราะดูจากเมื่อคืนแล้วแบบ เข้าดึกกันมาก ก็จะมีเป็นข้าวต้มให้เนาะแล้วก็อันนี้ผัดไทย
ใช่ค่ะ อันนี้
น่ากินมากเลยอ่ะ
signature เส้นจันทร์นะคะ มือสั่นมามือสั่น
แล้วก็มีปลาท่องโกะขนมปังทั่วไปเนาะ มีโกโก้ มีโอวัลตินให้เรากินเป็น breakfast
อันนี้อร่อยมาก ติดใจตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ลองท้องไปก่อน
ชาไทยค่ะ
เดี๋ยวเรากินก่อน
โอ้โห
นี่ค่ะ อาหารเที่ยง คือหนิงจะต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าเมื่อวานที่เรามาถึงมันเป็นตอนบ่ายแล้ว เราก็เลยไม่ทันอาหารเที่ยง
ครับ
เพราะที่เขาบอกไว้ว่า1,700นี่รวมเช้าเที่ยงเย็น
ใช่
ครับ
เราไม่ทันเที่ยง เขาก็ยกมาให้เราเป็นเที่ยงของวันนี้ต้องขอบคุณพี่เจ้าของมากๆเลยนะค
เขาใจดีมากเลยเนาะเขาใจดีมากๆอ่าฮะ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ะ
มากๆครับที่ยกมาเป็นอีกวันหนึ่ง
ับ
<laughs> ใช่ก่อนเราจะเช็คเอาท์ก็ให้เรากินให้อิ่มท้องก่อนค่อย
ให้เราครับ
ใช่แล้ว
ไปน่ารักมากๆนี่
กินกันอย่างเดียวเลย
จัดเต็มเลยมาเดี๋ยวเรามาทานข้าวกันเลย
ครับ
ได้ค่ะ
ครับ
สำหรับใครที่กำลังหาที่เที่ยวที่มีทั้งที่พักอาหารครบ 3 มื้อ บุฟเฟ่ปูกุ้งและอาหารทะเลแบบไม่อั้น กิจกรรมแน่น ๆ แบบนี้นะคะ มากันได้ที่พาเพลินโฮมสเตย์จันทบุรี ที่นี่สามารถรองรับลูกค้าได้หลายร้อยคนเลยค่ะ เหมาะกับการเลี้ยงพนักงานบริษัท ปาร์ตี้กับเพื่อนฝูง ในราคาคนละ 1,700 บาทเท่านั้น วันนี้หนิงขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามกันใหม่ได้ในตอนต่อไปนะคะ
แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือไปซื้อข้าวโพดแจวเรือไปซื้อข้าวโพดใครยังเป็นโสดขอเสียงหน่อยแล้ว one two three